สวัสดีค่ะ พบกับรายการแม่ยั่วเมืองนะคะ นานๆทีมาทอล์กทีนะคะเอาพิธีกรเหงื่อตกกีบมาคุยกันเออ
เออคุยกันลองสัมภาษณ์กันเองบ้าง
ผัดกันถามดีกว่า
พากันถามได้
ผัดกันถามดีกว่า
ค่ะ
ช่วงโควิดเป็นไงบ้าง
หนูว่ามันหมดทุกอย่าง รอบแรกหนูคิดว่าเฉยๆ
อ่า
รอบสองก็อ่ะกำลังจะเตรียมตัวพอรอบเนี้ยใช้คำว่าชิบหายได้เลย ชิบหายเลยหมด passion ในการทำงาน รายรับไม่มีรายจ่ายมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันพังอ่ะ
แต่เดี๋ยวตอนนี้ไปไปไหนนะบินไปไหนนะถ้าจะบิน
แคนาดาค่ะแคนาดาลูกค้าพาไปแคนาดาหมดเลย
แคนแคนาดามาจาก cancel นะ
Cancel
cancel พวกเรา
ลูกค้าก็น่ารักบางคนเลื่อน ไม่ได้เลื่อนไปถ่ายนะเลื่อนไปแคน <laughs> ยังไม่กล้าแคนตรงๆ
เที่ยวบินไปแคนาดานี่เช่าเหมาลำ
เช้าเหมาลามเพราะไปกันหมดแม่โดแม่ไปไหมคะ
โอ้ยนอกเรือเหรอ คือของแม่ของของแม่เนี่ย ร้องเพลงงานร้องอ่ะ
อ่า
หดหมดเลยอ่ะไม่เคยหดขนาดนี้เลยอ่ะ
แล้วร้องจ้างไปร้องไม่มีคนดูเราก็ไม่อยากร้องไหมแม่
<laughs> ทุกวันเนี้ยบางบางครั้งอ่ะบางเจ้าเขาก็อยากจะจ้างนะแต่กูก็ไม่กล้าไปนะกูกลัว
ส่วนตัวอย่างเงี้ยเหรอ
กลัว
ลูกค้าบางคนหนูว่าถ้าอยากได้ร้องส่วนตัวมึง happy birthday กันเองซะ มึงอย่าเอากูไปร้องให้มันเจ็บคอเลย
กลัวเออ
แม่จะหาเรื่องชีวิตหนูใช่ไหมหนูเป็นเด็กเป็นเด็กปกติที่หนูบอกแต่มาตอแหลเนี่ยเริ่มเริ่มเข้าวงการเต้นเพราะว่าเราจะใช้ชีวิตไม่เหมือนเด็กมัธยมคนอื่น
เออตอนเด็กๆอ่ะ อืม อ่า
คนอื่นเลิกเรียนกลับบ้านแต่เรายังซ้อมเต้นกลับบ้านทีก็ดึกดึกดื่นดื่นก็เริ่มตอแหลตั้งแต่นั้นมาอะไรเงี้ย
มีแฟนไหมตอนเด็ก
มีหนูมีแฟนทุกทุกวัน
ๆ <laughs> มีแฟนทุกวันเหรอ
มีแฟนทุกวันเจอคนนี้ก็แฟนคือตอนเด็กๆอ่ะเห็นคุยกับใครก็ให้เขาเป็นแฟนหมด
เออ
ไม่มีแบบออกกำลังคุยไม่มี คุยได้สองวันแฟนแล้วแฟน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 หมด แต่เรื่องอีทเนี่ยมาอีทตอนมปลายเพราะตอนเด็ก
เอออีทครั้งแรกเมื่อไหร่อีทครั้งแรก
ประมาณมห้ากลัว
กลัวอะไร
เราเป็นเหมือนคนกะกันมากในโรงเรียนแต่เรื่องอีทเนี่ยไม่กล้าเลยร้องไห้
เออ
ผู้ชายหอมแก้มร้องไห้แล้วคุยอย่างนี้เลยกลัว
ทำไมอ่ะ กลัวอะไร
กูไม่รู้กลัวโดนข่มขืนมั้งเหมือนเหมือนคนเด็ดจริตอะแม่แต่ แต่อีทจริงจังนี่ก็โดนหลอกตอนมห้า
โดนหลอกอีทเหรอ
โดนหลอกอีทแบบรักเขาโดนโดนหลอกแต่พาเขามาบ้านนะ โดนหลอกแต่พาเขามาบ้านก็รู้แต่มันยังทำใจไม่ได้ว่าวันนี้แต่ก็แอบทำใจมาวันนี้ยังไงก็ต้องอีทแหละเพราะคุยกันมาได้นานแล้วอะไรเงี้ย
เออ แต่ตอนก่อนหน้านั้นก็ไม่เคยอีทใคร
ไม่เคย
คือบริสุทธิ์
คือบริสุทธิ์เป็นอารมณ์แบบแอลแอลมันจะดูแบบว่าเยี่ยมันตอแหลโน่นนู่นนั่นแต่ยังไม่เคยอีทเป็นจริงเป็นจังไม่ได้
อีทอีทนี่คือเราลุกเหรอ
อุ้ยแม่หนูลุกไปไหนอย่ากิ๊บหนูล่นใส่หลังเขาสิทั้งนั้นนะ <laughs> หนูก็เป็นสาวหวานหนูเป็นแบบรับบทภรรยาอ่ะหนูเล่าเลยแล้วกันเพื่อนบอกว่าต้องมีวัสลีน
อ่าอ่า เออ เออ
เราต้องมีการทำแท้งเกิดขึ้น บาบาใดๆผู้ชายก็ไปนอนบ้านเข้านอนแต่สองทุ่มเลยหนูอะ พอรู้แล้ววันนี้อาบน้ำหอมฉุยเลยเอาวัสลีนตั้งไว้บนหลังตู้ ผู้ชายก็ปิดไฟนอนดิกูเอ้าอีดอกมาทำไมเนี่ยนอน
เออ
สามทุ่มผู้ชายก็ยังไม่ได้ทำอะไรเปิดไฟ ลุกขึ้นไปทาปากให้รู้ว่าวัสลีนอยู่นี่นะก็ทาอีดอกก็พักนอนสี่ทุ่มก็ยังไม่ ลุกไปทาปากเอาวัสลีนทำเงี้ย <laughs> แบบว่าอยู่นี่นะไปโดนอีกทีประมาณตีอะไรก็ไม่รู้
ทำอะไรหลับอยู่อ่ะหลับไปแล้วอ่ะ
หลับแล้วหลับแล้วผู้ชายก็คงแบบรอให้เราตายใจอะไรอย่างงี้มั้ง
เออเออ
ก็มีรายการเช้ามาผู้ชายก็หายไปเลย
เด็กอ่ะมันจะเอาอะไรแต่ก็เราก็ได้รู้แล้ว
อืมใช่ ก็ได้รู้
รู้แล้วรู้สึกว่าแซ่บไหม
มันรักเอ่ยแม่มันเป็น feel รักเอ่ยฉันโดนหอมอะไรเงี้ยเป็น feel แบบเออฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กหลังจากนั้นมาไม่หยุดเลย <laughs> อีทเป็นบุฟเฟ่ต์ <laughs> อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
แล้วแบบแบบรักจริงรักจังอยู่ตอนไหน
<laughs> รักจริงรักจังน่าจะมันโหมหกแล้วค่ะมหก คบกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นผู้ชายแท้
อืม
คนนี้เป็นคนที่แบบที่บ้านร้องไห้เลยว่าแบบเพราะหนูเป็นคนที่มีแฟนอยู่ที่เคยบอกหนูจะไม่ค่อยแบบเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกเลิกหนูโดยการที่ทำชะนีท้อง
อืมอืมอืม อืม เขาทำชะนีไม่ใช่เธอใช่ไหมที่ทำชะนี แม่
ถามว่ามีอะไรก็พูดตรงๆเลยเพราะนางก็หายไปเริ่มเงียบหนูมีอะไรพูดกับเอ็มตรงๆสิ เฮ้ยพูดไปก็เดี๋ยวรับไม่ได้หรอกพูดมาเลยเราเป็นแฟนกันนี่บอกมาเถอะ
เป็นแฟนกันกี่ปี
ปีนึงตอนนั้นปีนึงถือว่าเยอะแล้ว
เออ เออของเด็กอืมอืม
ตอนนั้นหนูอยู่มปลายอะไรเงี้ย มึงกูทำผู้หญิงท้อง แม่หนูเป็นเงี้ย
ตัวเย็นเลย
โอ้จะร้องหรือว่าจะยังไงวะหรือจะ
เออ
เออมันต้องยังไงวะอะไรเงี้ยงงไปหมดวางโทรศัพท์ร้องไห้ทั้งคืนไม่รู้ว่าอกหักคืออะไรแต่รู้สึกอุ้ยมันมันจี๊ดอะเพราะเหมือนหนูคุยกับแฟนทุกวันเงี้ยอีกวันนึงมึงไปทำคนอื่นท้อง
อืมอืม
แล้วเราก็โง่ไงตอนนั้นอะไรเงี้ยมาคบเก้งตอนประมาณมัธยมหาลัยแล้วเพราะต่างจังหวัดจะไม่ค่อยมีไอ้เก้งเท่าไหร่พอมหาลัยก็จะมีแบบเริ่มเป็นเก้งไปเที่ยวผับนู่นนี่นั่นก็มีรักองรักเอยหนูเรียกทุกคนว่าแฟนหมด
เป็นคนรักใครแล้วเราวาดฝันไหมว่าจะต้องอยู่กับเขาไปนานๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่ให้ทุกคนมันมีความสุขหมด
อืม
รักใครก็รักให้มันหนูต้องมีความรักในทุกช่วงชีวิตอะในความรู้สึกหนู
ชอบตกหลุมรัก
ชอบตกหลุมรักชอบมีความรักชอบ puppy love ชอบอะไรให้มันดูมีความสุขแต่ไม่ชอบเครียด
เออ มีอันไหนไม่ที่เลิกไปแล้วร้องห่มร้องไห้แบบโอ้ตายแล้ว
น่าจะเอื้อนี่แหละคนปัจจุบันเคยเลิกกันออกไปยืนออกไปนอนร้องไห้คนเดียวกับสี่เดือนย้ายออกจากห้องสุดท้ายกลับมาดีกันเหมือนเดิม
อืม
พอเขาโทรมาก็กูไม่เอามึงแล้วเอาเหมือนเดิม
เดี๋ยวก่อนหายไปนานไหมเขาถึงกลับมา
สี่เดือนประมาณสามสี่เดือนค่ะ
แค่สามสี่เดือนเองอ่ะ
โอ้ยแม่มันทรมานนะเพราะว่าหอเขาอยู่นี่หนูย้ายหอมาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเดี๋ยวเบอร์เขามองหาไม่เจอ
เลิกกับเอื้อไปแล้วกลับมาหาเอื้อมันเป็นอะไรเอื้อข้อดีของเอื้อคือ
มันบอก ไม่รู้แม่มันรับหนูได้ทุกอย่างทำไมถึงเป็นมันหนูยังงง
เออ
หนูเคยเลิกกับมันไปแล้วรอบหนึ่งรอบหนูน
เออ
หนูก็คิดว่ายังไงเราก็กลับมาคบกันไม่ได้
เออ
วันที่มันมาขอหนูคืนดีอะตั้งแต่วันนั้นนะแม่ถึงตอนนี้ประมาณเก้าปีแล้วหนูยังไม่เคยตอบเลยว่าหนูจะกลับมาคบกับมัน
รักอะไรในตัวผู้ชายคนนี้
มันเป็นทุกอย่างของหนู มันมันมันเอาเราอยู่มันเอาเราอยู่ในทุกๆเรื่องว่ามันห้ามหนูได้ว่าหนูห้ามทำแบบนี้หนูทำแบบนี้สิ
อืมอืม
มันส่งเสริม
เพราะมันรู้จักเรา
ใช่แม่
มันรู้สันดานเราว่าเราเป็นอย่างนี้
ใช่ รู้หมดทุกอย่าง
เขาคือทุกอย่างของเรา
ใช่เพราะมันเคยลำบากมากๆมาด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันมาหนูก็ไม่อยากขอเงินที่บ้าน
อืมอืม
หนูก็ไม่ให้มันขอเงินที่บ้านในเราลองมากัดฟันกันสิเพราะที่บ้านของเขาเป็นเงี้ยกลับบ้าน
อืม อืม
ถ้าออกมามาอยู่กับแฟนอะไรไม่ได้ลงไม่ได้เรียนอะไรเงี้ยแต่หนูเรียนเขาก็คิดว่าหนูไม่เรียน
อืม
ก็ช่วยกันทำมาหากินรับงานเต้นขายของนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแม่ทุกครั้งเวลามีอะไรมันไม่เคยหนูอยู่กับมันหนูไม่เคยลำบากเลยหนูรู้สึกว่าที่หนูลำบากหนูคิดของหนูเองแต่จริงๆมันลำบาก
อะไรที่เรารู้สึกว่าอยู่กับมันแล้วสบายสบายทำไมผู้หญิง
เอาแค่เรื่องปัญญาอ่อนก่อนถ้าหนูอยู่กับมันหนูไม่เคยนั่งรถเมล์ถ้าหนูไม่สมัครใจจะนั่งรถเมล์ด้วยกัน
อืม
ต่อให้มันมีเงินนิดนึงมันก็จะเอ็มขึ้นแท็กซี่ ถ้าไปกับหนูคือขึ้นแท็กซี่หมด
เขาเขารักเราแล้วเขาอยากให้เราสบายทำอะไรก็ได้ที่เราชอบที่เราที่เราไม่ลำบาก
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เราเราเขามีไอ้ส่วนมีจุดไหนไหมที่รู้สึกว่า แม่มึงช่างเสียสละมึงไม่ไม่ยอมรับสิ่งเนี้ยแล้วมึงมอบสิ่งนี้ให้กูเงี้ย
หนูว่ามันก็น่าจะมีคนดีๆกว่าหนูเยอะมากอะมันแต่มันก็ไม่ไปอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย หนูมันเซ็กซี่มั้ง
เฮ้ยเราต้องมีความดี
เออหนูว่าอ่ะหนูว่าคนที่มันสวยก็หนูว่ามีแต่คนที่แบบ
อืม
ทำมาหากินนั่นหนูหนูว่าน่าจะเป็นหนูนั่นแหละมันไม่รู้มันอยู่ด้วยกันได้ยังไงเพราะพ่อแม่เขาก็รักเราอะไรอย่างเงี้ยหนูว่า
เราเป็นคนขยันไหม
ขยันมาก
เรานะ
แม่หนูขยันนะหนูว่าหนูเป็นดูเป็นคนขี้เกียจโดยภาพลักษณ์ ว่าหนูแบบ
คนที่อะไรขี้เกียจเดินทำรักอะ
มันจะดูแบบแม่แบบเห็นว่าอีนี่เป็นคนขี้เกียจแน่ๆ
เออ
แต่จริงๆหนูทำทุกอย่างแม่ หนูว่าหนูขยันน่ะเพราะหนูโดนปลูกฝังมาแบบนี้พ่อแม่หนูเป็นแม่ค้า
ตอนที่ดูตามคลิปต่างๆอะ
อ่า
มึงอ้วกแตกอ้วกแตนแบบว่าคือเมาหัวปิ้นเลยนะอย่างเงี้ยแล้วจะตื่นไหมตื่นไหม
มัน ใช่ตื่นแม่หนูเมายังไงหนูต้องตื่นเช้ามาทำงาน
ตื่นกี่โมง
ถ้าสมมติตามคลิปเก้าโมงหนูต้องตื่นแล้วอย่างเงี้ย
เพราะอะไรมาจากพ่อแม่
พ่อแม่อยากขี้เกียจคำเดียวอยากได้อะไรก็จัดการเอาอยากขี้เกียจเพราะว่าดูเห็นทุกคนทำงานหนักๆมากๆอะไรหนูมาเป็นอย่างเงี้ยคนว่าลำบากแต่หนูว่าหนูสบายเพราะว่าปู่กับย่าหนูตั้งแต่รุ่นไหนมาอย่างเงี้ย
อืม
ออกจากบ้านห้าทุ่มนะแม่
อืม
ขับรถมาถึงตลาดบางแคตีหนึ่ง
อืม
ขายของแต่ตีหนึ่งอ่ะถึงสิบโมงเช้า
อืม
สิบโมงเช้าขับกลับราชบุรีถึงเที่ยง
อืม
นอนบ่ายสองตื่นไปซื้อผัก ทำผักเสร็จสามทุ่มนอนห้าทุ่มออก ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดอ่ะ
นี่ปู่กับย่า
ใช่เพิ่งจะหยุดขายของไปสองปีที่แล้วเนี่ย
โธ่ช่างแบบได้เลือดแบบปู่ย่ามาอย่างแรงอ่ะ
จริงหนูเป็นอย่างนี้แล้วหนูกลายหนูเป็นเด็กตลาดมาตั้งแต่เด็กคือหนูตอนเด็กหนูขายถุง
อืม
พ่อกับแม่ก็ขายของไปหนูขายถุงคือหนูจะมีถุงร้อยใบ
อืม
ซื้อมาสามสิบกว่าบาทขายใบละห้าบาท
ถุงกระดาษอ่ะ
ถุงพลาสติกเนี่ยใครถือของหนักหนูเอาถุงไปสวมเลยบอกเอามาห้าบาทหนูว่าอย่างเงี้ยเขาก็เรียกกันอีเด็กคนนี้ก็คือดื้ออ่ะ
อืมอืมอืม <laughs> เออ
หนูก็ขายของแล้วหนูขายของมาตั้งแต่เด็กจริงๆอ่ะก็เลยสัมผัสได้เลย
เราเป็นคนที่รักปู่ย่ามาก
ค่ะ
ทุกคุยกันกี่ทีเราก็จะคุยถึงปู่ย่ากี่ครั้งแม่ก็จะถามปู่ย่าสบายดีไหมปู่ย่าสบายดีไหมช่วงโควิดเป็นไงแล้วช่วงโควิดมีเซอร์ไพรส์ด้วย
<laughs> อืม ซื้อไอ้นี่ให้เขา โต๊ะกินข้าว
มันเป็นแบบไหนโต๊ะกินข้าวที่เรา
โต๊ะกินข้าวเป็นหินอ่อนเหมือนเขาไปดูมาแต่การที่เขาจะใช้เงินกับเราใช้เงินมันคนละแบบ
เออ เออก็สองพันกว่าบาทแกยังบ่นเลย
เออแต่ว่าเขาบอกอันนี้ซื้อไปก็ซื้อไปให้ที่บ้านโดยที่เขาแบบงอนเหมือนน้อยใจเลยว่าเราไม่ยอมอยู่บ้านอีกวันหนึ่งวันสงกรานต์หนูจะรีบกลับมาทำงาน
อืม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 
หนูก็เลยกลับหนูว่ากลับแล้วก็หนูก็เลยขับตรงไปร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วก็แบบเอาโต๊ะตัวนี้ขับไปส่งที่บ้านหน่อย
อืม
นางอยากได้อะไรแต่นางจะไม่บอกหนูเพราะเขารู้ เขารู้ว่าหนูอะต้องทำให้เขาแน่ๆรถตู้หนูซื้อเพราะว่า เขาอยากไปไอ้ไข่
เออไปหาไอ้ไข่
ปีที่แล้ว
อ่า
ถ้าขับรถกันไปปู่หนูอะเป็นคนที่เข้าห้องน้ำบ่อยถ้าขึ้นเครื่องเนี่ยเขาเกรงใจคนอื่น หนูซื้อรถตู้เลยแม่ เพื่อจะได้ไปด้วยกัน
เราต้องมีเหตุให้เกี่ยวข้องกับปู่ย่าตายายเราถึงจะซื้อ
ใช่ใช่
เราก็ซื้อรถตู้ในกรณีนั้น
รถตู้ ใช่แล้วก็แล้วก็ต้องก็ได้ใช้ของเราแต่ประเด็นหลักเลยคือเขา
แล้วตอนนี้ อ่า อืม
สุดท้ายไม่ได้ไป
<laughs>
แล้วก็เออเขาก็บ่นทำไมไม่เก็บเขากลัวเราลำบาก
อืมอืมอืม
แต่หนูว่าไม่เป็นไรวันรับปริญญาหนู
อืม
ต้องเป็นผ้าไหมคนแก่ต้องเป็นผ้าไหมพาไปดิโอสยามเดินวนอยู่งั้นสองสามชั่วโมงเดินสองชั้นสามชั้นไม่ถูกใจไม่ถูกใจไปเจอผ้าไหมลำพูนห้าหมื่น ยกลำพูน ก็จะสอนให้หนูประหยัดแต่ตัวเองก็ไม่คนแต่งตัวไงก็ยกลำพูนเดินเป็นคุณนายเลยไปรับปริญญาผมโยก แล้วเขาจะน้อยใจปู่หนูว่าไม่ชอบพูดถึงปู่
อืม ทำไม
เนี่ยถ้าหมดปู่ดูนะคะไม่ต้องน้อยใจ
ทำไม
เราจะพูดถึงย่าไง แต่ปู่
แล้วทำไมเราต้องน้ำตาลื้น อะไรอ่ะ อะไรทำไม
<laughs> ทุกทีเลยอ่ะสัมภาษณ์กับแม่ที่ไรอ่ะไม่รู้เขาเขาจะชอบแบบ
ทำไมอ่ะ ทำไมไปปู่ทำไม
เขาเราก็จะพูดถึงผู้หญิงมากกว่าอะไรเงี้ยไม่มี
ปู่จริงๆแล้วเนี่ยความทรงจำเกี่ยวกับปู่คืออะไร
เขาไม่ได้เขาเป็นผู้ชายอะแม่ที่เขาไม่ได้มาอ่อนโยนเอ็มกินข้าวยังลูกอะไรขนาดนั้นหนูก็ปู่เนี่ยเพิ่งจะมาแบบ สนิทแนบเนื้อกอดกันอะไรเงี้ยตอนปู่แก่ๆนี่แหละ
อืม
เพราะตอนนั้นเราก็ดื้อป
อืมู่
ก็ยังไม่ได้แก่ขนาดนี้ก็ต่างคนต่างปู่ก็คอยแบบอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปใช่มันอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ตอนเด็กๆอ่ะ ย่าหรือปู่ที่เลี้ยงเรา
ปู่กับย่าเลยค่ะ
ทั้งคู่เลย
ใช่
ถ้าพอถามว่ารักรักสองคนนี้รักใครมากกว่ากัน
โหรักเลือกไม่ได้
รักทั้งคู่
รักทั้งคู่รักมากอุ้ยรายการแม่ยุ่มือมันต้องแบบเปรี้ยวๆซ่านี่มันจะร้องไห้นะ
ทุกครั้งที่ได้พูดถึงปู่ย่าแม่ได้เห็นแววตาของแบบของเด็กอะ เด็กเด็กแบบ เด็กตัวเล็กๆอะอยู่ในเนี้ยเด็กที่เกาะขาปู่ย่าตายายอยู่เลยอย่างเงี้ยคือแบบเรามีอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
อื ม
เวลาเราแบบ เสียอกเสียใจหรือเรารู้สึกรู้สึกแบบ รู้สึกว่าสังคมทุกวันนี้มันโหดร้ายกับเราไงเรากลับไปกอด
โทรไปหา
ปู่ย่า อืม
ร้องไห้ถ้าเรื่องอะไรแบบนี้จะไม่ค่อยกล้าโทรเพราะโทรถ้าเขาพูดมาคำหนึ่งเป็นอะไรเนี่ย
อืม
ร้องไห้
อืม
ตอนที่โดนกระแสหนักๆตอนนั้นตอนเลิกทำตามใจตุ๊ดใหม่ๆแล้วหนูรู้สึกว่าหนูน้อยมากนะนู่นนี่นั่นมีแต่คนว่าหนูหาว่าหนูดังแล้วลืมตัวมากคือคนนอกมันไม่รู้หรอกแม่ว่าข้างในมันเป็นอะไรย่าโทรมาหาหนูคำหนึ่งเขาไม่เคยพูดคำนี้แล้วก็โทรบอกว่า
อืม
ไหวไหม
อืม
อยู่ได้ปะเนี่ย โอ้โหน้ำตาแตก ร้องไห้เลย ก็ติงขึ้นมาในหัวว่ากลับบ้านซะ ไม่ไหวกลับบ้านดีกว่าอะไรเงี้ย
กลับเราก็กลับ
อืมก็กลับไปหาเขาวันสองวันเลย
ถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาแล้วจริงๆเราจะอยู่ไง เราจะอยู่ไงเอม
ได้อะ
เคยไหมเคยคิดไหมว่าว่า
เคยเคยคิดแล้วก็ต้องหยุดคิด เพราะว่า <laughs> เพราะว่า ไม่รู้ว่าหนูหนูหนูไปไม่ถูกเลยอ่ะหนูไปไม่ถูกหนูว่าหนูงงอยู่พักนึงอ่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าการที่เขาจะไป เขาต้องเจ็บ เขาจะต้อง
อะไปป่วยไข้ก่อนเจ็บไข้
เออป่วยไข้อะไรเงี้ยหนูก็ไม่อยาก
ไม่อยากให้เขาไป
ใช่
แต่ทุกคนต้องไปนะเคยคิดอะไรบ้างไหมว่า
คิดค่ะแม่แต่ว่า ก็ทุกทางอะไรเงี้ยหนูก็พยายามทำให้เขาแบบ ให้เขาสบายใจมากที่สุดปู่กับย่าหนูป่วย ปู่อะป่วยเยอะอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็อยากให้เขามีความสุขมากที่สุด ที่สุดเลยแต่หนูไม่รู้วันที่เขาไป จะจะจะเป็นยังไง
อืม เวลาเขาเห็นในเราในทีวีเขาบอกไหมว่า
ชอบดูหมด <coughs> ดูหมดนางก็จะแอบหน่อยว่าทำไมถึงไม่บอกว่ามาออกรายการนี้บางทีเราก็ลืมว่าออนช่องไหนนู่นนี่นั่นยังไงใช
เวลาไหนด้วยเนอะบางทีไม่รู้เลยถ่ายนานแล้ว
่ น้อยเพราะว่าตอนนางไปขายของอ่ะแล้วก็มีแบบแอหลานออกทีวี
อืม
ทำไมไม่บอก ก็บอกไม่รู้ลืมอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่องของงานเนี่ย เอ็มคิดว่าตัวเองจะไปสุดที่ไหนตอนนี้มีกี่รายการละ
ในในช่อง YouTube ของหนูอ่ะ
เออเออ
ก็คือทำไปเรื่อยๆทำแบบเดี๋ยวพูดรายการเดี๋ยวรายการไหนไม่ดีก็หยุดอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดอยู่รายการอะไรนะ
ล่าสุดมีทรงเอ
อะไรของมึงทรงเอเนี่ย
เป็นทรงเอคือเป็นไปแบบว่า
ถ่ายหรือยัง
น่าจะถ่ายอาทิตย์หน้า
ทรงเอเป็นไงอ่ะ
ทรงเอก็คือทรงเอที่ผู้ชายที่เขาสักแขนยงแขนยาวอ่ะแม่
เดี๋ยวก่อนทรงเอรุ่นแม่แม่นึกถึงกระโปรงทรงเอหรือว่าเอบวกหรืออะไรที่มันดีอะไรเงี้ยเออะไร
เป็นผู้ชายเป็น feel แบบต่างจังหวัดที่ดูเหี่ยวๆหน่อยมีนงมีหนวด
ทรงเอเอเย่นเนี่ยเหรอเอเย่น
อะไรประมาณนั้น
ทำไมมันถึงผุดไอไอเดียต่างๆมันผุดมาจากไหนทำไมเป็นอย่างเงี้ย
สไตล์หนูคือไทยบ้านดำแดดเทปหนูอะไทยบ้านดำแดด
ฮะ ดำแดดอ๋อตัวตากแดดจนตัวดำอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ก็อย่าปี่มากอะไรอย่างเงี้ยแบบไทยบ้านอาบน้ำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยได้ก็เลยไปแบบทำรายการที่มันเกี่ยวกับบ้านๆแล้วก็มีรายการไม่ใช่ผู้ชาย
เออ
ไม่ใช่ผู้ชายนี่จะทำให้ปู่กับย่า
เออ
ทำวอล์กพอปปู่กับย่ามาแหละแล้วก็จะทำรายการแบบเออเขาคงอยากได้หลานผู้ชายนะเราก็ไปทำกิจกรรมที่ผู้ชายเขาทำ
เออ ไม่ใช่ผู้ชายมาจากอะไรความหมายคือ
หนูไม่ใช่ผู้ชาย
หนูไม่ใช่ผู้ชายแล้ว
ก็คือจะเป็นผู้ชายให้ปู่กับย่าดูว่าจริงๆมันไม่รอดนะคะ
ทำอะไรไปบ้างแล้ว
ตอนนี้คิดไว้สิบสองอันแล้วน่าจะมีตีกงตีไก่สุดท้ายน่าจะตีกะหรี่ค่ะสุดท้าย
ตีไก่ด้วยเหรอ
เอออะไรให้มันดูเป็นผู้ชายอ่ะ
สมมุติว่าถ้าเราเป็นผู้ชายจริงๆเราจะคิดเคยคิดไหมว่ากูจะเป็นผู้ชายทรงไหนจะมีเมียแบบไหนจะมีลูกอะไรยังไงเคยคิดป่ะ
อืม ไม่ได้แบบบูลลี่หรืออะไรถ้าอยู่ต่างจังหวัดเหมือนเดิม
เออ เออ
ก็คงส่งเอครับ
แล้วจะมีเมียเยอะไหมจะคิด
ก็คง ก็คงจะมีเมียเยอะอ่ะหนูว่าหนูคงจะมีเมียเยอะ
ก็คือสักสัก
ก็คงจะอะไรอย่างนั้นถ้าสมมติ
สักไหมสักไหม
คงสักอ่ะ
ไหน
ก็คงจะเหี่ยวอ่ะหนูว่าก็คงจะแบบ
เออ เป็นผัวแบบไหนก่อนอะ
ตีรันฟันแทงคงไม่ได้รักเมียขนาดนั้นอ่ะโคอีนี้คงได้มาเพราะว่าไม่มึงก็กูที่พลาดอ่ะ
<laughs> ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะ คนมันล่วงล้มแบบไม่รู้จะยังไง ถ้าถ้าถ้าเราให้กำลังใจได้เราอยากพูดกับเขาอะไร
ช่วงโควิดเนี่ยเอ็นจะบอกว่ามันไม่ใช่อาชีพใดอาชีพหนึ่งที่ล้มมันล้มทุกคน
อืม
สิ่งหนึ่งที่อยากเตือนว่าอย่าตายมันมีแค่ คนตายเท่านั้นที่ทำอะไรไม่ได้
อืม
ถ้าเรายังมีลมหายใจมีชีวิต มีมือมีเท้าทำงานหนูไม่ได้ว่าคนที่ฆ่าตัวตายว่าคิดสั้นหนูเขาอาจจะคิดมาดีแล้ว
อืม เออ
แต่อย่าเพิ่งตายมันเราไม่ได้ล้มคนเดียวมันเก๋ตรงนี้
<laughs>
แต่คนรอบข้างเขาอยู่หมดมึงจะตายคนเดียวไม่เก๋
เออ
ถือว่ามีความคิดของตัวเองอยู่ด้วยกันค่ะถ้างั้น ล้มล้มด้วยกันมานั่งร้องไห้ด้วยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมค่ะ
เออ แม่ชอบรายการแม่ยั่วเมืองของตัวเองตรงที่ว่า
อืม
คือมึงไม่ต้องเอาตลกทั้งหมดหรอกอีดอก
อืม
กูอยากให้อะไรที่มันแบบ เป็นกำลังใจเป็นแนวคิดเป็นอะไรอะให้กับคนบ้างถ้ามึงอยากแบบว่าได้ความตลกเอมก็มีให้อยากได้น้ำตาเอมก็ขี้ใหญ่อยู่แล้ว
อืม <laughs>
<laughs> อยากได้แบบกำลังใจเอมก็มีให้ทุกอย่างมีครบในเอมเอมนี่โคตรแบบ มึงโคตรครบเลยแม่แบบว่าคือเลือกไม่ผิดที่จะมีเป็นพิธีกรที่ทำให้งานเบามากในเหงื่อตกกีบนะคะวันนี้ก็ขอบคุณเอมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ยั่วเมือง อี พี หน้านะคะส่วนใหญ่แล้วจะพาไปกินแต่ว่านี่จะมีนานๆทีนะคะก็จะมีทอล์กกันบ้างก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกด
อืม
subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะในแม่ยั่วเมืองกับ Jennifer Kim Official เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ